บันเทิงรายวันสวัสดีค่ะ ละครพรชีวันโดนวิจารณ์ปรับบทจนคุณชายจุฑาเทพเสียหาย กลายเป็นประเด็นดราม่าในโลกโซเชียลไปเลยล่ะค่ะสำหรับ EP ล่าสุดของพรชีวัน ละครเรื่องสุดท้ายของชุดดวงใจเทวพรหมที่นำแสดงโดยเก้า นพเก้า และพีพี ปุญญ์ปรีดี ดราม่าเกิดเมื่อ EP 10 เรื่องราวหลายอย่างนั้นเริ่มคลี่คลาย พระเอกนางเอกรู้ใจตัวเองและต้องผ่านบทพิสูจน์ความรักจากการที่แม่ยายอย่างกระถินไม่เห็นด้วยที่ลูกสาวจะรักกับคุณสรุจจึงได้เกิดการขัดขวางหลายวิธีทาง ฉากหนึ่งเป็นตอนที่เหล่าคุณชายมาพักที่บ้านกระถินและเกิดอาการเมาสุรา พูดจาหลอกด่ากระถินซึ่งเป็นแม่ของชีวัน ด้วยถ้อยคำหยาบคายแม้แต่ตั้งใจใส่ให้เป็นฉากตลก แต่หลายคนนั้นก็มองว่าตามคาแรคเตอร์ตัวละครเหล่าคุณชายไม่มีทางพูดจาแบบนี้กับผู้ใหญ่ที่เคารพ อีกฉากหนึ่งเป็นฉากที่สรุจพระเอกของเรื่องเกิดอาการเมาสุราเช่นกัน และได้พูดว่า ผมจะเอาชีวันทำเมียให้ได้ ต่อหน้าคนจำนวนมาก หลายคนนั้นก็มองว่าพระเอกอายุห่างจากนางเอกเป็น10 ปี ไม่ควรพูดแบบนี้ และผู้ดีแบบสรุจคงไม่กระทำอะไรที่ไม่ให้เกียรติคนรักแบบนี้ ต่อให้จะอยู่ในอาการเมาสุราก็ตาม ก็เป็นเหตุให้ถูกวิพากษ์วิจารณ์สนั่นไปเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ